สบายดีจ้าพี่น้อง
ก็ได้แต่ว่าอะไร
สบายดีพี่น้อง กินตำตอนเที่ยง มาไป
ฮะ
แม่มาไหม มาเด้อพี่น้องกินตำน้ำกันตอนเที่ยง สิบห้ากุมภา
พี่พูด
<laughs> ว่านี่บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องพาอีแม่ไปโรงหมอตั้งทรงขึ้น
สั่งส่งใช้เลยไปเลย
ตั้งทรง
ความดัน ความดัน
ความดัน
ความดัน
ความดันเอ้ย <laughs> ความดันเออ
ความดัน ความดัน อ่า
ปิ้งไก่ ขาไก่
มาไหม
แขน ถ่ายคลิปวันนี้ สบายดีพี่น้อง เอายังละก็มากินด้วยกันนะ
เออมึง
ไม่ต้องทำมาจากเมืองนะมากินแบบนี้นะ
ปัญญามันพูดจากยานะ
เดี๋ยวปะล่ะ
ยาปลากับมียาสลาให้มันนั่นบ่ซะ
เดี๋ยวไปส่งหมูก็เป็นไข่นอนอยู่หอพัก บ่มียากิน
คนบ่คือหมูบ่มียากิน คนบ่คือหมูพี่น่ะ วันที่สามตีบานไปทายกูไหมนะ
เตะใส่
เพื่อน
เอาบ่แม่นอยู่เดินเมือง
บ่งานก็ได้อยู่เพื่อนเลย
อืมงำผมดน ภาษาม
สอง สอง สามร้อยอยู่ปะ แข่งสาม
ที่สองวันเกิด
อืม ตื่นทันอยู่ป่ะเธอ จะตื่นวันที่สี่เลยนะมึงนะ
ตัวเขาแล้ว
ทันปะ ฮะ
ตัวเขาแล้ว
โอ้ย
ไปแจ๊บอัพตัวเขา
กินเลยติ ขวมคืนนี้ยังพออยู่
อืม
ก็กินด้วยกันนะก็
อ่ะ
จะแซ่บอะไร มาหน่อยมากินน้ำกันนะ
ปิ้งไก่
อยาก สดแล้วก็จะเบิ่งก่อน มาโกมามามา ฮะ
พลาน
พลาน
เดี๋ยวพลาน
มาละโก
เออเออกินเลยไหม
สดน้ำก่อน
มาดิ่นจนเขาเห็นว่าคนโพไส้แล้วนี่
มาเด้อพี่น้องกินตำน้ำกัน มื้อใดก็กินแต่ตำ หน้าน้องคอนนี่ยาวคือเส้นกระปุ่นแล้ว หาใช่ปะ เฮ้ย
ไอ้ลูกก็หาพันนะ
เมื่อไหร่นะ
อ่าหมดแล้ว
มาแล้ว
เออโทรหาลูกลูกลูกเจอยังไรบอก บอกเราเอามาที่หาพันโอ้ใส่เพชรหลาย
ว่ามันจะเพชรปะ
เพชรหลายแล้ว แต่เพชร
กาเมื่อวานนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความหักเนาะการน้องคอนก็หา เอฟ ซี ทุกคนเด้อ <laughs> บ่ได้ยังน้ำหมูมันนี่ ได้หัวใจอันเดียวก็ไปเอาของเขามาติดเอง
กุ้งขอบคุณจะยังบอ
ตอนนั้นเด็กหน่อยมาหนึ่งมาสองเขายังมีติด
เอาเท่าไหร่ใช่
เฮาบ่มีหยังเลย
หาพันหาพัน
มาไอ้ไซ
เอามาให้ใช้ในห้าพันลูกเพื่อนไม่รีค่ะ
ตาม
ฮะ
ตาม
บอกกันลูก
เออเราจะโตตามเพชรพวก
ทำมาคง
เออ
ถึงใกล้
เอาเมื่อไหร่แล้วใช้มวยทำบุญแล้ว
ฮะ
เอามวยทำบุญแล้ว
ไปทำนู่นแล้ว
เอาพ่อโอ๊ยพอดีเขา
เขา
ตกใจคิดว่าจะเขาปิ้ว
มากินอยู่เลยไหม
บอกว่าคือว่าจานไก่
มาเลย
จานไก่
เออ เหมือนแล้ว
จานไก่ไปให้
หัวแล้ว เอาอันนี้อยากมาหัวแล้วเนาะ
คิดว่าเราเป็นคนลาว
เมลีว่าบ่ได้เอาอยู่ซื้อเสร็จเรียกโซ่
อันนี้คันนี้ฮันลุกมาแต่เท่า
คนเบีย
คนเบียร์ให้มันมาแต่เช้า
เอาตะเกียบมันก็อยู่ข้างเขาอบตัวนั้นเด้
มันเป็นอย่าง
ฮะ
คนแบบอะไร
เขาเสียหันน้องค่ะเด้
ละเอียด
กินอะไรเก่งไม่มีแล้วเอา
อืม แล้วมันเฮ็ดเพียงมันตัดผมอยู่มันเฮ็ดเพียงเดียวนี่มันประเทศเพียงมาอยู่ในเรือนไม่ดีนี่
ข้าทายที่ซื้อแลนซื้อสั้นซื้อนี่แหละ
เออ
รถคันหนึ่ง
เออมันได้ลงมาได้
อืม
เขามันนะสาว
แลนซื้อ
อืม
อะไรเฮ้ยมานะโก แต่งก็ตั้งตัวห้องวันนี้
เออ กิน
มาได้ อืม เมื่อวานนี้หมู่มวนเมื่อวานนี้สิบสี่กุมภาบ่
ทำอะไรอ่ะ
บ่ได้หยังบ่ลูก
แก้วใส่กันอยู่กับจะติดให้กันแหละ
แต่เก่ามันอยู่ห้านน้องหันบ่
เออแม่นละอยู่กับน้อง
บ่มีเมียแบบนั้นค่ะ
บ่
เออ
บ่ได้หยังก็สุโตสองคนก็เอาหัวใจให้กัน
บ่มีสามวันนี้มันก็ไปเก็บของเจ้ามาติด
อืม
ลั่นโทษแห้งเมื่อวาน
หดหู
บ่แล้วเนาะเอาแม่ไปห้องหมอแน่ เอาไปกวดแน่ จากพี่สังอึกทึกบ่วนนำหยังเลยพี่น้องเอ้ยวานนี้
ถ่ายคลิปเขาก็เบิ่งอยู่ในคลิปนะ
เบื่อแล้ว
เออ ประสานเนาะ กินทุกเทื่อ
วานนี้ วันอัน วันอีหยังของลูกแม่เป็นใส่ซะ
บ่
บอก
วันของคนอื่นค่ะบ่มีความหักคือเขา
เฮ็ด กินทุกเทื่อถ่ายทุกเทื่อบ่ชื่อ
อืม
เขาจะได้ลุกอีกแล้วแหละหน่อยมา
มองไปใคร อ๋อมากินข้าว
นี่ค่ะวะ
อ๋อ
ลืม
คิดว่าเขาจะมา
โก้มาละโก้
คือเขาชื่อเอาไก่ค่ะ
อืม
คืออย่างเหงาแท้เด้บ่มีคนเฮ็ด
บ่ได้ดอกไม้บ่ได้ดอกกุหลาบวานนี่เนาะ สุโตก็จะให้ดอกกุหลาบกันบ่ได้อ้ำตอนแรกแม่สิเอาดอกดาวเรืองให้ผู้ละดอก
ดอกหักข้างทางได้สิเก็บมา
ดอกหักข้างทางปะ แม่ เอฟ ซี ผู้บอกงานยังบ่ได้ดอกไม้น้ำหมู่อยู่ <laughs> ได้อัน เฮ้ย เอฟ ซี ทางฝั่งไทยผู้ใดเพิ่นสิฝากดอกไม้ให้ <laughs> บ่ได้ดอกไม้ก็ยาวเนาะพี่น้องเนาะ ขอกำลังใจซื่อๆเพิ่นมีเพิ่นเบิ่ง เบิ่งคลิปน้องคอนทุกคลิป
กินอย่างเดียวตอนนี้บ่แน่บ่ยัง
ติดตาม ก็ดีแล้ว
ภูเขา ตื่นสวยมื้อเช้านี้
ให้กำลังใจน้องคอนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดอกไม้ เสียใจเด้อว่าบ่ได้ดอกไม้ <laughs> ในตอนบ่มีผู้บ่าวนำหมู่ก็บ่ได้แหละ <laughs> กินข้าวลูก จะไปหา
ตั้มตั้ม ตั้มตั้ม
ทำมาแล้ว
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เอากินเลยบ่แล้วบ่ให้มา
อืม
มีมาบ่
มึงเหอะ
สี่พัน
มาหน่อยฮะ ถ้ามันสิ
มอมึงแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็สิตีกันในกล่องเลยพวกนี้แล้ว
<laughs>
บีบ่ได้มาตากมะขามเลยเลย
สิตีกันในเมืองในกล่องเลย
ไป
บีมันตากอยู่เรือนโรงหามันเลยเนาะ
เออแล้ว แล้วเศร้าเลยที่ได้ยินว่าว่าเศร้าแล้ววะ
อืม
แล้วเฮ้ยตัวก็บ่มาสดเฮ้ย
มันเอาบัวอะไรเดี๋ยวนี้บีฮะ
บ่ฮู้เลยเฮ้ย
มันเอาจะ
น้องจิ๊บบ่กินบ่
ไม่กัน
อันนี้บักมาซื้อมะขามบักมาซื้อกระปุ่นมันได้
อืม ปาบมะขาม
มันยอกกระตากลงไปนะว่า
บ่แล้ว
อ๋อ
ซื้อมะขามอยู่เพื่อน
หมวกก็เป็นชมพู ลมหอม
มีแต่พัวหั่นกำกับอยู่นะเนาะ
อืม เราก็เบาแล้ว ไล่เก่งอะใส่ คิดไล่เลขเก่งเขา เก็บเขาพูดอืม
วันอะไรเออกระตากมะขามเลย
โอ้โหเลย
<laughs>
แบงค์อร่อยดีบุคคลเห็นเลยนะ
นี่ยมข่อย เปิดกบเรื่อง
โอ้ โอ้แจ็คพอต
ก็ตัวบ่มาสดสิเบิดอะไรเฮ้ย
กินแล้วแม่คอย
แจ็คพอต
เอาไปยัง ไปกินข้าวเองละ
เดี๋ยวลูก
ตอนนี้จ้าดีดี
อืม
กินหลายแล้ว
ปุ่นนี่แซ่บ กุ้งตำเพชรให้ <laughs> เฮียนบอกมันสิจับ เอาคะแนนกวดกาดุด้วยเนาะ
เราเราขึ้นเราขึ้นเธอมาดูก่อนจ้า
ขาดเฮียน
ใช่อยู่กวด ลงมากำลังสิเมื่อ อาจารย์ถามไม่ใช่นะ เมื่อ
เฮ็ดเวียกก่อน
มานี่ก่อนวะ เม็ดเวียกก่อนวะ ตัดอันนั้นตัดปลาย
กกไม่ใช่อันนี้
แรงถึงแจ็คพอตเลยค่ะ
กกดูได้นะฮะเนาะ
อืม
แม่มึงเนี่ย
ผักกันเลยเออต่างๆเนาะ
จะให้แจ็คพอต
บอกว่ากินหลายนะ
เขาจะปลูกอยู่เฮือนเขาไม่ผัก
ไม่กินน้องหมูเลย
เจ้ามือได้สิเป็นแกน กินหมูบ่ เชื่อเจ้าเฮ็ดอะไรนะเอาใหม่
ยายมากินอยู่พี่พี่น้องมื้อ ส่วนหมู่เพิ่นก็อันเมื่อเมื่อแล้ว
ซื้อมาเพิ่มอีก
ซื้อมาเพิ่มแล้วกินอยู่นี่
ข้าวเปียกอยากกินข้าวเปียก
ลมแฮงพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวอีกแล้วลมแฮงมื้อนี้
เอาลงให้น้องคอนก็เงินก่อนเงินไงบ่ได้ดอกไม้
<laughs> กะ วาเลนไทน์นี่กะ นครก็ฮัก เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อขอบใจที่อยู่เคียงข้างกันมาคอยให้กำลังใจคอย support น้องคอนมาตลอด เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามให้น้องคอน
อืม
ขอบใจหลายๆ <laughs> กะสำหรับคลิปนี้น้องคอนกะสิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากน้องคอนสวรรค์แหน่เด้อ
ฝากซ่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>